สวัสดีครับ แล้วก็สบายดี เมิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับพ่อบ้านลาวอีกแล้วพี่น้องพ่อบ้านลาวสาวไทยจ้อเนาะ มื้อนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าวร้อยยี่สิบหกพี่น้อง เรามาเห็นหม้องนี้เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเราบ่ได้มาเทื่อเนาะ แถวนี้เป็นป่านั่นเป็นป่าแล้วเป็น มันอะไรเป็นกำแพงเขาเอาสังกะสีมา มาปิดปิดปิดไว้นะพอผ่านมา สองสาม เดือนมาเมือง แถวนี้กลายเป็นร้านสะดวกซื้อไปแล้วพี่น้อง โอ้เออ เช้ามื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ดพี่น้อง สองห้าหกเจ็ดเนาะ วันอังคารพอดีเฮา ได้มีโอกาสมาทำธุระแถวลาดพร้าวแห่งนี้ ก็เลยจะถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันว่า ช่วงเปิดเทอมนี่รถติดบ่พี่น้องรถก็ติดเด้อแถวนี้ติด บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง ส่วนฟุตบาทแถวนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะเพิ่นน่าสิเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่แหละมันก็มี บางอันมีบ่อมีหลุมมีนั่นอยู่เพิ่นยังบ่ทันแล้วเนาะ นี่รถติดนี่ ติดแท้ติดว่าพี่น้องเอ้ย ติดฝนก็สิตกบ่นี่ บรรยากาศรถ ติดในกรุงเทพยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะเหมือนที่เห็นนี่ละ ติดแน่บ่ติดแน่แต่ถนนเพิ่นดีนะ สะดวกสบาย โอ้ฝนจะตกห่ำเฮาบ่นี่มันสิไปฮอดบ่ เออๆๆๆๆ อ่าเฮามาฮอดอ่าสถานีมหาดไทยเนาะสถานีรถไฟฟ้ามหาดไทยพี่น้อง ก็แถวนี้ประมาณสัก หนึ่งกิโลจะมีสถานีรถไฟสถานีรถไฟ อ่า อ่านี่เป็นสถานี มหาดไทยเนาะ โอ้รถติดดีนะ ฝนตกว่าฝนฝนก็จะตกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นโรงพยาบาลเนาะโรงพยาบาลเนาะ โรงพยาบาลลาดพร้าวเนี่ยมาโรงพยาบาลลาดพร้าว โรงพยาบาลลาดพร้าว นี่ สถานีแถวนี้จะเตี้ยๆเนาะบ่ค่อยสูงสถานีแถว บางกะปิเออแถวนั้นนะคือคือมันสูงกว่ากันสถานีรถไฟฟ้านี่ สถานีมหาดไทยพี่น้อง ฝนตกถ้าฝนตกเฮาอาศัยนี่สถานีละอยู่ อันนี้เพิ่นเปิดใหม่บ่เนี่ย ฟู้ดคอร์ท แอล พี หนึ่งสองศูนย์เนาะ น่าจะเป็นครบวงจรนะ มีอาหารแล้วก็มีที่ออกกำลังกายนะพี่น้อง เปิดใหม่ เปิดใหม่ เปิดใหม่ไปหลายไปเท่านึง สถานีรถไฟฟ้า เพิ่นมารอรถกันฝนก็สิตกเนาะ นี่ครับ อันนี้ลาดพร้าวยังน้อยนี่เนาะ กันไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศยามเช้าๆฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย แถวนี้เป็นลาดพร้าวร้อยสิบแปด บรรยากาศฟุตบาทนี่ก็สิโล่งๆแถวนี้ <laughs> มุ้ยรถค่อยสวนปานใดมุ้ยรถมอเตอร์ไซค์แล่นเนาะ ร้านค้าก็ปะปะไปไปเฮ้ยล้างแน่ แล้วก็มีคนอยู่แน่ ให้วัยรุ่นได้เพ้นเลยนะ เอออ่ะ เอาลุยต่อเนาะ ครับ ว่ามาให้ไปบิ๊กซีพี่น้อง ทับธุระนี่เพิ่นตัดมาตั้งแต่แถวนู้น แถวที่เฮาอยู่นั่น ตัดมาเมื่อแล้วเลยเพิ่นทำความสะอาดกันเนาะ โอ้ เพิ่นตัดมาแต่พูน ตั้งแต่แถวพ่อบ้านลาวอยู่พี่น้อง ขออนุญาตไปหน่อยนะครับ พอเว้าถึงต้นไม้เนาะ เพิ่นก็สิตัดมาฮอดแถวพี่นะ ก็นึกเสียดายเด้พี่น้อง เพราะว่าเวลาแดดมันมันเป็นห่มให้เฮาได้พักได้เซาได้นี่ แต่เพิ่นน่าสิตัดทั้งหมดแหละแถวนี้ เพราะมันคุ้มสายไฟสายหยังเพิ่นหมดแหละเนาะ โอ้ผมว่ามากก็น่าเสียดายนี่เพิ่นตัดเนี่ยโลนนั่นนะมันตัดจนโลนนั่นนะนี่ อันนี้เป็นยังนอน เป็น ตอนนี้เฮามาฮอดลาดพร้าวร้อยสิบแล้วพี่น้อง ไปต่อนี่พูดถึงต้นไม้เนาะก็เสียดายมันนี่จะตัดถิ่มหมดเลย อยากเป็นห่มเป็นเย็นนะลมฝนบ่ตกให้เว้ยมันนี่โชคดีหลาย บรรยากาศถนนลาดพร้าวแถวนี้โล่งโจ้ง ดีอย่างหนึ่งแถวนี้ฟุตบาทบ่มีรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเนาะมันเหมือนแถวประมาณลาวอยู่เท่านั้นมอเตอร์ไซค์จะขึ้นหลายอืมโอ้เขาจะไปไหนเนาะนี่เนาะรถทันสั่งมาอ้าวแล้วพี่น้องเอาเป็นว่าเฮามาฮอดบิ๊กซีแล้วพี่น้องนี่คือบิ๊กซีลาดพร้าวหรือเอ็มพีเรียมมอลล์เนาะเป็นศูนย์รวมบ่ว่าจะเป็นคนลาวคนพม่ากัมพูชาต่างดาวเนี่ยเขาเวลามาต่อบัตรหรือมารายงานเก้าเก้าสิบวันเนาะรายงานตัวก็ต้องมาหม่องนี้หมดแหละพี่น้องวันนี้เฮาสิพาทุกคนไปย่างเบิ่งว่ามันมีหยังแหน่บ่ในบิ๊กซีนี่เนาะพี่น้องเนาะเฮาสิย่างเข้าไปข้างในไปเบิ่งว่ามันมีหยังบ่ฝากติดตามนำกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้แถวนี้กับข้าวหลายพี่น้องเออวันนี้อาจจะกินแหนไก่ก็ได้ตับไก่กึ๋นไก่เนาะนี่แหละพี่น้องนะบิ๊กซีลาดพร้าวเนาะมามาเมืองว่าผู้คนแถวนี้สิหลายรถขึ้นลงอยู่แถวนี้คนสิหลายเฮาสิข้ามไปฝั่งพุ่นไปซื้อกับข้าวให้เมียนำกับข้าวอะไรน่ากินจังเลยเนาะไปเนี่ยเซเว่นคนหลายแถวนี้มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้นะเราเคยมากินไปห้าสิขึ้นไปข้างบนไปนอนแล้วสิขามไปอ่าบิ๊กซีนี่ว่าถึงต้นไม้เนาะเพิ่นก็สิตัดหมดแล้วเนี่ยนี่คือบิ๊กซีเอ็มพีเรียมเมื่อวานเนี่ยอิมพีเรียมเวอร์นี่แหละที่เฮามาต่อบัตรเก้าสิบวันรายงานตัวบรรยากาศถนนพี่น้องเขตลาดพร้าวสวยงามรถโล่งหมดเลยคนมาต่อบัตรเยอะจ้ะนะเนี่ยบรรยากาศข้างหน้าค้าขายก็ดีได้แถวนี้ลืมนะเนาะเปิดแล้วมั้งบิ๊กซีกับข้าวกับน้ำฝนก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ย จะมีประมาณนี้ สิมีหยังกินบ่เนี่ย อันนี้บิ๊กซี บรรยากาศเนาะ มาบ่เจอหรอก มีแต่พวกเฮาชาวต่างดาวกันแหละมาต่อบัตรมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หม้องนึง มีเพลงเข้าไปทางนี้ มีแค่นี้พี่น้อง บ่มีหยัง เฮาสิเข้าไปข้างในว่าร้านค้ามันเป็นจั่งใดน้อ กาดก็สิมีสถานีรถไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีคนขายของประปราย บ่ค่อยเยอะบ่ค่อยหลายปานใด อืม เมืองนี่มีแต่พี่น้องชาวเมียนมาแล้วมาต่อบัตรกัน เข้าไปดูข้างในสิ โอ้ย แอร์ก็ไม่เปิดนี่ บรรยากาศห้างนี่เงียบเหงา จะจะบอกว่าห้างนี่เป็นสภาพที่เงียบเหงาดีพี่น้อง ว่ามาหลายรอบแล้ว เบบี ประมาณนี้อ่ะ มาเมืองบรรยากาศเนาะ บิ๊กซีลาดพร้าว คนย่างคนเดินก็เหมือนที่เห็นนี่แหละพี่น้อง ฮะ บ่ได้มีคนหลายนะ กลางวันก็สิประมาณนี้แหละ บ่ได้มีแบบคนเยอะแยะหลายกว่ากัน บรรยากาศเหมือนพี่น้องเห็นนี่ ไปเท่านี้ก็บ่มีหยังพี่น้องมีแค่นี้ มาให้เบิ่งแล้ว แล้วเรากลับไปข้างนอกดีกว่า ไปเนาะ ทางพ่อบ้านลาวก็สิได้กลับแล้วพี่น้อง อืม มาเบิ่งบรรยากาศบิ๊กซีลาดพร้าวก็สิประมาณนี้แหละเนาะ แล้วเมียให้ซื้อกับข้าว สิซื้อหยังน้อกับข้าวคือบ่มีเลยนี่ ยังบ่ทันมาวางเลยนี่ อืม เนาะ อืม เอาเป็นว่ามาให้เบิ่งนะบิ๊กซีศูนย์การค้าลาดพร้าวเนาะ นี่เป็นศูนย์กลางของพวกเฮาชาวต่างดาวที่มาทำงานอยู่ประเทศไทย เมื่อทำงานอยู่ประเทศไทยครบเก้าสิบวันแล้ว เราต้องมารายงานตัวอยู่หม้องนี้เด้อพี่น้อง ห้ามขาดห้ามเกิน เกินได้ก็บ่เกินเจ็ดวันเนาะ ถ้าเกินไปเพิ่นก็ปรับวันละพันวันละนะ เนาะ การค้าขายก็บ่มีเด้อพี่น้อง มีน้อยเดียวมีประมาณนี้ อืมเอาเป็นว่าจั่งใดขอตัวลาเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อบ้านลาวแหน่เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดสวัสดีครับแล้วก็สบายดีเด้อ